ไหนอยู่ตรงไหน
มีเลข5ไหมใช่เลข5ไหมล่ะ
ตรงไหน
โอ้เลขห้าก็
ชัดแท้
มี5
เลขห้าเลขห้าคือตรงกันครับ
ตอนแรก
เลขถูกแท้
7ไหมล่ะ
ฮะ
นั่นไงมี57ไหมล่ะ
57
ห้าไหม
ตอนนี้
อยู่ใส
จะจบโบน่ะอุ้ยเนี่ย
ไหนอยู่ตรงไหนมาเบิงเบิงมาบอกคนเบิง
อ๋อ มีคนแนมเห็นว่าห้าแล้วครับพี่น้อง
อ้าวมี57 แม่นบ่
ค่ะ
มี 57
นั่นใกล้เด้อไม่57คักเลย
เอาลองไปวาดดูเจ๊ไปลองไป
อืม
เด้อ
วาดดู
นี่ไงนะ
อ้าวมีคนเห็นหา
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
อ่ะลองเลยค่ะค่ะ
มีคน 57แล้วพี่น้อง
นี่ไง นี่
ไหนเลขไหน
ไงนี่ไงมางี้กับอย่างนี้ไง
เออ57
โอ
นี่บานนี้ก็มาบานนี้7ไหม
้
พี่น้องบ่าวซึคานเนาะมื้อนี้ก็ ผมเองบ่าวซึคานก็ได้มาเลี้ยงพระภูมิเจ้าที่ เนาะพี่น้อง พอดีครูบาอาจารย์เพิ่นท้วงติงมาว่า บ่ได้เลี้ยงได้หยังเลยเพิ่นว่ามื้อนี้ผมเองบ่าวซึคานก็เลยมาจัด มาเลี้ยงมี ผ้าหวานสีผ้า ขนมนมเนยข้าวหมากคำพูสีข้ามยาสีกอกครับพี่น้องพร้อมน้ำขนมนมเนย เลี้ยงแล้วก็ทั้งผมก็ ขอโชคขอลาภนำเนาะ คือขอเลขขอเบอร์เฮาล่ะพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางให้ FC หรือพี่น้องเฮาสู่คนเนาะ เพื่อเพิ่นเมตตาและสงสารครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งหรือมาเอาในกันเนาะมื้อนี้กับบ่าวเสียงข้าม
หวยแม่นได้กินเกิดน้ำในอาย
มื้อนี้มาครับหวยแม่นในตีนเกิดครับพี่น้อง
ที่นี่วิถีชาวบ้านน้ำแน่
มาที่นี่วิถีชาวบ้านครับพี่น้องเนาะกับบ่าวเสียงคานมา3ช่องครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ เป็นจอมปลวกพระภูมิเจ้าที่ครับพี่น้องเพิ่นมาสิงสถิตอยู่ที่นี่เนาะ พอดีครูบาอาจารย์ทวงติ่งมา เลย มา
ค่ะ
เลี้ยงเพิ่นเนาะเพิ่นว่าบ่เคยเลี้ยงเคยหยังก็เลยมาเลี้ยงมื้อนี้พี่น้องเฮา
ค่ะ ไหนอยู่ตรงไหน
มีเลข5ไหมใช่เลข5ไหมล่ะ
ตรงไหน
โอ้เลขห้าก็
ชัดแท้
มี5
เลขห้าเลขห้าคือตรงกันครับเลขถูกแท้
ตอนแรก
7ไหมล่ะ
ฮะ
นั่นไงมี57ไหมล่ะ
57
ห้าไหม
ตอนนี้จะจบโบน่ะอุ้ยเนี่ย
อยู่ใส ไหนอยู่ตรงไหนมาเบิงเบิงมาบอกคนเบิง
อ๋อ มีคนแนมเห็นว่าห้าแล้วครับพี่น้อง
อ้าวมี 57 แม่นบ่
ค่ะ
มี 57
นั่นใกล้เด้อไม่57คักเลย
เอาลองไปวาดดูเจ๊ไปลองไป
อืม
เด้อ
วาดดู
นี่ไงนะ
อ้าวมีคนเห็นหา
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
อ่ะลองเลยค่ะค่ะ
มีคน 57แล้วพี่น้อง
นี่ไง นี่
ไหนเลขไหน
ไงนี่ไงมางี้กับอย่างนี้ไง
เออ57
โอ
นี่บานนี้ก็มาบานนี้7ไหม
้ อ
หนูว่า 57
ื ม
เออ 57แล้วพี่น้อง
นะ
ถ้ามอง
มีคนเห็น 57 ตอนนี้ธูปตามที่แนมเบิ่งน้ำ
หนูว่า57 นะ
กะได้หา
สายตาก็หามาขึ้นคือ
ชัดไหม
ใช่ไหมหนูมองไม่เห็นหรอกหนูตาไม่ดี
กันครับพี่น้อง เออ
นั่นดิอุ้ย
เออแมนอยู่
งามแห้งเลยอุ้ย
งาม
ค่ะว่า
คิงลุก คิงหัวลุก
เพิ่นเห็น57แล้วเด้อพี่น้องใน
คิงหัวลุก
อันนี้จอมปลวกครับ
เอา
เป็นจอม
ใส่เบิ้ง
อุ้ยงามไหม
ปลวกพระภูมิเจ้าที่ครับพี่น้องเนาะ
57เนี่ยน่ะ
จอมปลวกพระภูมิเจ้าที่ครับพี่น้อง
อ่ะเดี๋ยวเพิ่นว่าต้องได้เจ๊ใส่ลองมาเบิ้งเบิ้งหน่อยหนูว่า
โอ้อันนี้หันให้อีหลีก็ให้สาธุให้เด้อให้เด้อให้ลูกเด้อลูกเห็นเนาะ
อู้ไหนเพิ่นว่าแมนเพิ่นว่าเบิ่งเบิ่งเด้อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะทุกคน
โอ้เนี่ยมันคิด
เพิ่นเห็นล่ะเพิ่นว่า
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นนะคะอันนี้
เลขหายเด้อ
เออ
คือบริเวณจอมปลวกที่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้ทักนะคะ
เอาเป็นน้ำจอมปลวกแม่อุ้ยยะ
หาแม่นบ่
เห็นในจอมปลวกเลข57แม่นบ่
57ได้น้ำจอมปลวก
เลขธูปกับโพเลยเด้อหา
แม่นเออเลขถูกกับอุ้ยยะเลข
แม่นหาแล้ว เอาเจ้าเห็น
โอ้
หางามจะว่าไหม
57แม่นบ่
คนคิงคนลุกคนว่า
เออนี่
โอ้สาธุเด้อโปรดเมตตาเด้อ
เอาสาธุ
เอาตัว
เดี๋ยวไปเบิ่งเลข
ถ้าเห็นตัวใดก็คอม
เห็นอีหลีนั่นล่ะ
ธูปพี่น้อง
เมนต์มาเด้อเพราะว่าตรงนี้เป็นสถานที่โล่งแจ้งนะคะ
มึงไงมึงไง
หาครับพี่น้องเพิ่นเห็นหาในจอมปลวก
มึงเบิ่งเลยนะจอมปลวกมึงเบิ่ง
เลขธูปกับหาโผล่ขึ้นมาคือกันครับพี่น้อง
เออ
โอ้บ่แม่นของบังเอิญนี่เป็นนี่แสดงว่าท่านให้อีหลีล่ะ
มัน ในจอมปลวกมันเป็นเลขหากับเลขเจ็ดนะจอมปลวก
รู้สึกว่าแสงจ้า
แสงแห้งอ่ะ
ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องเนาะ
จ่าบ่เดี๋ยวเขาบังให้จ่าบ่
เห็นในจอมปลวก57ครับพี่น้องแต่ว่าเลขธูปโผล่มาหา เฮาก็รอลุ้นตัวที่สองครับพี่น้อง ว่าเลขจอมปลวก
เพิ่นเห็น
กับเลขธูปสิตรงกันบ่พี่น้อง
เลข 57
เลขจอมปลวกกับเลขธูปสิตรงกันบ่
นะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยค่ะ
ผู้เพิ่นแนมเห็นในจอมปลวกเนาะอาจเพิ่นสิมีโชคลาภก็ว่าได้ครับพี่น้องมื้อนี้เห็นในจอมปลวก57ครับพี่น้อง
ครั้งแรกที่เรามาทำตรงนี้ตามที่อาจารย์ได้ทักท้วง
57
งามเลขหา
เพิ่
มานะคะทุกคน
งามเนาะ
นคนคิงลูกเจ้าๆเราว่าแต่แนมเห็นว่าคนคิงลูกเลยพี่น้อง
ค่ะแล้วมาเบิงรุ่นตัวที่สอง ไอข้านบ่แม่นเลข7บ่ไอข้าน
ดีไหม
เพิ่นแนมเห็นในจอมปลวก57ครับพี่น้อง
เลขเจ็ด
เลขธูปก็โผล่มาหามันนี่7โผล่มาอีกพี่น้องเป็น57แต่ความคิดของผม
อ้ายอย่าเพิ่งฟันธงว่าเป็นเลข7ข่อยว่ามันสิแม่นอยู่บ่
ไหนมันเป็นเลขหยัง
7นั่นแหละ 7
เลขหยังล่ะ
เลข
ครับ
บ่สองบ่
บ่7 นั่นล่ะพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันหัวมันบ่ม่วนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
7แน่นอน
พี่พามันยืนนั่งทั้งวีเบิ่งมาบังแดดให้แน่เดี๋ยว FC เพิ่นบ่เห็น
ตอนนี้ 57มาแล้วครับพี่น้องเนาะ
เลข 5 เลข7แล้วเด้อค่ะ
เพราะว่าเห็น
ตรงตามที่
ในจอมปลวกก็ 57
จอมปลวก
จอมปลวกก็ 57โอ
ก่อนที่เราจะจุดธูปเนาะ
้ยก่อน
แม่นเห็นก่อนจะจุดธูปไปตั้ง
บอกเห็นก่อนเลยไหนหนูเห็นก่อนเลยไหนอ๋อ
ค่ะ
ทำความสะอาดแล้วมายืนก็มองเห็น 57เลย
ค่ะ
เอา
สาธุสาธุสาธุเด้
แต่เลขธูปเราจุดแล้ว
มัน
อ
ก็ได้57อีกพี่น้อง
โอ้มันอีหลีเลยนะสาธุเด้อ
โอ้สาธุเด้อปู่ ให้ลูกหลานเฮงๆปังๆเด้อ
เลขข้างล่างนี่ถ้าเป็นเลข8นี่ปังปึ๊บ
ไป
อาจารย์แมวเข่าเลย
มันเลขเจ็ดหนูเห็นตรงนี้เด้อนี่เป็น
เอา เอา
เออ
เลขห้านะอันนี้เป็นเลขห้าตัวนี้เป็นเลขเจ็ดไหมนี่
ค่ะค่ะ
เออ
อ้าว
นี่สองโตนี่
เออ
ทุกคนเห็นคือกันบ่คะ
นี่เห็นคือกันบ่นี่เบิ่งใกล้ๆเด้องามคักได้เลขห้าเอาอีหลีเอ้ย
เอาพอเข้ามาเบิ่งเลขธูปปัดที่นี่
สิมา
เลขธูปกับจอมปลวกตรงกันเลยเพราะว่าเขามาถึงผมทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยเขาบอกว่าเขามองเห็นเลข57ตั้งแต่ยังไม่ได้จุดธูปเลย
ใช่ไหม
กำลังทำความสะอาด
เอาแนมเห็นเลยเลย ว่าท่าน
แล้วเรามาลุ้นตัวที่
แล้วก็คิด
แนมเห็นแนมเห็นดีๆ
3กัน
แล้วก็คิดถึงพระภูมิเจ้าที่
สองโตอีหลีเลย เลขห้านี่งาม
ค่ะ
ว่าเรามา
แห้งกับเลขเจ็ด
จะมาเลี้ยงมาอะไรแกเดินมาแกว่าเห็นเลข57เลย
ใช่ค่ะ ใช่ตอนนั้นคือเรายังไม่ได้จุดธูปเลยเนาะ
คราวนี้ ยังไม่ได้จุดธูปเพราะจุดธูปแล้วก็มีเลข57ขึ้นมาได้ไง
โอเค ใช่
ตรงกันเป๊ะเดี๋ยวไปดูครับโอ้อยากไล่เนี่ยจังหน่อย
เพิ่นสิให้ละมั้งเพิ่นสิให้ละมั้ง
ให้แล้วล่ะ
เพิ่นให้แล้วเด้นี่เพิ่นให้แล้วเด้นี่ถูกไป
57ครับพี่น้อง 57เลย
โอ้
57 ตรงๆเลย
รุ่นตัวที่3 เลยค่ะ
ให้ดีนี่นะโอ้
เห็นในจอมปลวกกับเลขธูป ตรงกันเลยครับพี่น้องที่เห็นในจอมปลวกมันคือเห็นก่อนจุดธูปครับพี่น้องพอจุดธูปแล้วเป็น 57
เออจริง คนลุกไปเย็นเลยมั้ย
เห็นแค่2ตัวนะในจอมปลวกครับพี่น้อง
จริงคนลุกไปเย็นดี
โอ้
อุ้ย จอมปลวกเห็นก่อนจุดธูปนะคะ 57 แล้วก็ตัวที่ 3 เป็นเลข 1 นะคะ ก็สรุปได้เลยนะคะว่าชัดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือ 571 นะคะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทุกคน มื้อนี้ได้มาเลี้ยงมาเกียเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ตามที่ท่านอาจารย์เพิ่นได้ทักได้ท้วงไว้นะคะ สำหรับช่องหวยแม่นในถิ่นเกิดนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะคะ สำหรับการติดตามชม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
เลขออกมาสามตัวแล้วเด้อพี่น้อง 571 เนาะ โอ้ เป็นความบังเอิญมากที่เห็นเลขก่อนจุดธูปครับพี่น้อง ตรงกันเลย อ่ะ เบิ่งแล้วก็พิจารณญาณเด้อพี่น้องในการรับชม มื้อนี้มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทาง ให้พี่ให้น้องหรือ FC บ่าวเชียงคานเนาะ เบิ่งแล้วก็พิจารณาครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าใกล้ๆ กล้องผมมันเข้าใกล้บ่ได้ แนมบ่ มันมัว <laughs> เว้าหลายละ แอดมินว่าเว้าหลายโพด ครับพี่น้องเฮา
มั้ง เพิ่นสิให้ละมั้ง
ให้แล้วล่ะ
57 ครับพี่น้อง
เพิ่นให้แล้วเด้อนี่
57 เลย 57
รุ่นตัวที่ 3 ตรงๆ เลยค่ะ
ให้ดีนี่นะ
เห็นในจอมปลวกกับเลขธูปตรงกันเลยครับพี่น้อง ที่เห็นในจอมปลวกนั่นคือเห็นก่อนจุดธูปครับพี่น้อง พอจุดธูปแล้วเป็น 57 เห็นแค่สองตัวนะในจอมปลวกครับพี่น้อง โอ้
อุ้ย จอมปลวกเห็นก่อนจุดธูปนะคะ 57 แล้วก็ตัวที่ 3 เป็นเลข 1 นะคะ ก็สรุปได้เลยนะคะว่าชัดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือ 571 นะคะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทุกคน มื้อนี้ได้มาเลี้ยงมาเกียเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ตามที่ท่านอาจารย์เพิ่นได้ทักได้ท้วงไว้นะคะ สำหรับช่องหวยแม่นในถิ่นเกิดนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะคะ สำหรับการติดตามชม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
เลขออกมาสามตัวแล้วเด้อพี่น้อง 571 เนาะ โอ้ เป็นความบังเอิญมากที่เห็นเลขก่อนจุดธูปครับพี่น้อง ตรงกันเลย อ่ะ เบิ่งแล้วก็พิจารณญาณเด้อพี่น้องในการรับชม มื้อนี้มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทาง ให้พี่ให้น้องหรือ FC บ่าวเชียงคานเนาะ เบิ่งแล้วก็พิจารณาครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าใกล้ๆ กล้องผมมันเข้าใกล้บ่ได้ แนมบ่ มันมัว <laughs> เว้าหลายละ แอดมินว่าเว้าหลายโพด ครับพี่น้องเฮา เอา ให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อ มีความสุขความเจริญ มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามาชมเนาะ ผมเองก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับ